สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันกับผมอีกแล้วครับ มนตรีอีซูซุครับ กับทีมงานฝ่ายขาย อีซูซุเมโทรโซเชียลของเราในช่อง YouTube Channel ของเรานี่เองสำหรับวันนี้ ผมนะครับ มีแคมเปญดีๆ กับเจ้ารุ่นนี้มาเสนอ ในโปรหลักหมื่นของเรา ว่า จะออกรถได้หลักหมื่นจริงๆ กับคันนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ กับโปรหลักหมื่นของเราในรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเรามาดูกันครับสำหรับรุ่นนี้ ต้องแพนเข้ามาเลยครับ มาดูด้านข้างตัวรถทั้งคันก่อน สำหรับเจ้ารุ่นนี้ครับนี่ครับเป็นโฉมของ 4 ประตูตัวสูงนั่นเองเนาะเป็นรุ่น Hi-Lander ครับรุ่น Hi-Lander เกรดอะไรสำหรับตัวนี้เป็นเกรด Z ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น Z Auto หรือ Z เกียร์ธรรมดาเราก็ทำโปรหลักหมื่นได้ ทั้ง 2 รุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าสำหรับเกรดรุ่น Z มีอะไรให้บ้าง นี่เลยครับมาถึงครับเรามาดูที่กระจังหน้าที่มีความ เป็นมิติของมัน สีของมันจะให้แนวของความเป็น two ใช้คำว่า two-tone ก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็น three-tone เนาะ มีทั้ง สีโครเมียมเองสีดำเองนะครับเป็นโทนสีเทาเงาเองก็มี และที่สำคัญครับนี่ครับ ลวดลายของ โซนกระจังหน้าเขาจะมีมิติและมีความสวยงามของเขามาเป็นเอกลักษณ์ในรถปี 2022 ของเรา ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED ครับ และมี daylight มาให้ในตัวนะครับ โฉบเฉี่ยวสวยงามไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับรวมถึงไฟเลี้ยวด้านข้างกระจก มีมาให้ในตัวเช่นเดียวกัน ในรุ่น Hi-Lander นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยเนาะที่เป็นตัว Hi-Lander เอง มาครับเรามาต่อตรงนี้กันนิดนึง ถ้ารุ่นตัวนี้นะครับ ล้อแม็กครับมาในรูปแบบอัลลอยขอบ 18 ขนาดยางของเขานะครับยางให้มันมาเป็น Bridgestone นะครับขนาดยาง 265/60 R18 นะครับ 265 คือหน้าสัมผัส 60 คือแก้มของมันนะครับ R18 คือขนาดวงของแม็กนะครับผม เรามาดูนี่กันครับสำหรับด้านภายในของตัวรถเจ้าตัว Z คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น Z Auto เนาะเจ้าตัว Z Auto ครับนี่ครับมาดูด้านข้างประตูกันเลยดีกว่า เขาจะทำให้ดูหรูหรามากขึ้นมีมิติมากขึ้นของฟังก์ชันการใช้งานของเขา นะครับ ที่เปิดมือจับนะครับหรือพนักมือจับเนี่ยเป็นสีแบบ Piano Black นะครับ มีการเดินด้ายสายเทาเพื่อเล่นเฉดสีของมันนั่นเองนี่ครับพร้อมกับเบาะหนัง ที่มากับตัวรถเลยเนาะเกียร์ออโต้ครับจะให้ความสวยงามนะครับมีสีตัดที่มีมิติมากขึ้น มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วมาให้ในตัวนะครับ ช่องสำหรับเก็บของนะครับตรงคอนโซลกลางของเรา นี่ครับ คอนโซลด้านข้างเองก็มีช่องจัดเก็บของให้นะครับ มี USB AUX นะครับ ที่สามารถใส่ได้ช่องแปลงไฟเองก็ตามแต่นะครับ แอร์จะเป็นแบบ manual นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตอนหลังกันดีกว่าสำหรับคันนี้ อ่ะคราวนี้ สำหรับ ต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าเฮ้ยซื้อกระบะไปเนี่ยมันสามารถติดตั้งคาร์ซีทลูกได้ไหมมัน เราจะเอาซื้อไปรถครอบครัวสำหรับเด็กเล็กได้ไหมสบายมากนะครับ นี่ครับเรามีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกได้เลยครับว่ารถคันนี้รองรับอยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูฟังก์ชันตัวนี้นิดหนึ่ง ฟังก์ชันของรถกระบะของเรานะ4ประตูของเรานะ สามารถใช้ได้หลายรูปแบบด้วยกัน เราสามารถขยายช่องจัดเก็บเองภายในห้องโดยสารตอน 2 ของเราได้ โดยการนี่ครับ ปรับพับเบาะขึ้นมา เกี่ยวเบาะกับตัวพนักพิงศีรษะนี่นะ ช่องก็จะกว้างมากขึ้น สามารถทำได้ทั้งสองเบาะนะ จากบนเนี่ย ต้องขออภัยครับ จากล่างขึ้นบน แล้วบนลงล่างได้ไหม ได้เช่นเดียวกันโอ้อีกนิดนึง ภายใต้เบาะนะครับ มีช่องจัดเก็บของให้ด้วย อ่ะถามว่าบนลงล่างได้ไหม ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ นี่ครับเขาจะมีสายดึงอยู่ ว้าว อึ๊บ ที่สำคัญนี่ครับ ช่องจัดเก็บอุปกรณ์ ชุดอุปกรณ์ ทำออกมาได้ เขาเรียกว่าสะดวกสบายเนาะแล้วก็ ไม่เกะกะไม่รก หาได้ง่ายนะครับ อ่ะ ยางอะไหล่ครับ มีสำรองให้อยู่ด้านใต้อยู่แล้ว เรามาดูมิติของนี้กันดีกว่า บันไดข้างในการเหยียบขึ้น รูปทรงเขาจะโค้งมนครับ มีความสวยงาม ไม่เกะกะเทอะทะ และเล่นสีด้วยนะ เล่นสีทำให้มี ดูมีมิติมากขึ้น ดูสวยมากขึ้นครับ เรามาดูไฟท้ายกันดีกว่าครับ น้องเติ้ง นี่ครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ มีความสวยงามให้ความสว่างที่มากขึ้น และมีกล้องมองหลัง ที่ติดมาโดยตัวรถโดยตรงเลย สัญลักษณ์ เกรดรุ่นของเขา กันชนท้ายที่ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูพอดีและลงตัวกับตัวรถมากๆ เมื่อสักครู่ลืมแจ้งตัวนี้ไปแอร์หลังสำหรับแอร์ตอนหลังของเกรด Z นะครับ มีมาให้ด้วยพร้อมช่องใส่ USB เสียบ USB สำหรับชาร์จแบตมือถือได้อีกเครื่องในตอนหลังนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะ Isuzu นะนี่น้องเติ้ง นี่มีพนักพิงมือพร้อมช่องวางแก้ว ให้ภายในตัว ที่สำคัญไม่พอครับท่านบอกว่าเฮ้ยแก้วระวังไม่จุใจมี2แก้วเหรอด้านข้างประตูก็มีครับ มีที่วางแก้วให้รองรับความต้องการของพวกเราที่ชอบดื่มน้ำกันแน่นอนเนาะบางท่านเนี่ยชอบให้มีกาแฟแก้วหนึ่งมีน้ำขวดขวดหนึ่งนะครับสำหรับรองรับมาได้เลย นะครับ มือจับ ประตูแบบโครเมียม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้ที่ผมมานำเสนอกับรถรุ่นนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจโปรหลักหมื่นของเราสามารถออกได้ท่านมีเงินหลักหมื่นก็สามารถออกรถคันนี้ได้ถ้ายังไงนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับมนตรีอีซูซุ กับทีมงานฝ่ายขายอีซูซุเมโทรโซเชียลสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ